พูดถึงเรื่องความจริง ความจริง ว่ากันตามหลักทางพระพุทธศาสนา ก็มีความจริงอยู่สองระดับ คือจริงโดยสมมุติว่าจริง และจริง โดยไม่ต้องสมมุติเรียกว่าจริงโดยปรมัตถ์เป็นจริงแท้ จริงโดยสมมุติคืออย่างไร คือสมมุติว่ามีอยู่จริง เช่นเรามีเงินอยู่จริง มีทองอยู่จริง มีชีวิตอยู่จริง มีอะไรต่อมีอะไรอยู่จริง มีสามีภรรยาอยู่จริง มีลูกอยู่จริง เรามีพ่อมีแม่จริง แต่ ทุกอย่างนั้น มันไม่ได้จริงตลอดไป จริงได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว สักพักหนึ่งก็หายไป ก็เรียกว่าไม่ได้จริงอย่างถาวร เป็นการจริงชั่วครั้งชั่วคราว จริงแล้วก็ หายไป ในที่สุดก็ไม่มีจริง ปู่ย่าตาทวดเราก็ไม่มีจริง ทรัพย์สินเงินทอง ที่เรามีอยู่มันก็หมดไปสิ้นไปจริง ไม่เหลืออยู่กับเราจริง หรือมีมากก็มีมากจริงแต่เราต้อง จากสิ่งนั้นไป ก็เรียกว่า เป็นสิ่งโดยมีได้โดยสมมุติชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งความจริงที่สูงกว่านั้น ก็จริง มีอยู่จริงเหมือนกัน และก็มีตลอดกาล แต่มันไม่ดีวิเศษมันไม่ประเสริฐ เรามีทางเดียวก็คือรู้เท่ารู้ทันว่าอ้อสิ่งนี้มันมีอยู่จริง เช่นความเกิดมีขึ้นจริง ความแก่มีจริง ความตายมีจริง ทุกอย่างมันไม่เที่ยงจริง ทุกอย่างมันแปรปรวนไปจริง ทุกอย่างมันหาตัวตนไม่ได้จริง อันนี้เรียกว่าจริงเหมือนกัน แต่จริงที่แท้กว่านั้นคือจริงอย่างประเสริฐ จริงแล้ว เราปฏิบัติได้จริงคืออริยสัจสี่นั่นแหละ ปฏิบัติตามหลักอริยสัจก็คือปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8อริยสัจอันเพียงแค่รู้ แต่อริยมรรคมีองค์8ข้อสุดท้ายนั้น เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติแล้วได้รับผลจริงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้จริง ด้วยประการฉะนี้